มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน โถ่เอ้ยกูอีหมิงนายโพสต์รูปเตียงของฉันจริงเหรอเนี่ยนายกำลังพยายามใช้ข้อมูลของฉันอยู่ใช่ไหมะแล้วเมื่อคืนนายใช้มือไหนถ่ายรูปอะนอนอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช้เท้าเหรอ เลิกตลกแล้วแชร์ไปเถอะนะฉันจะแชร์ทำไมล่ะ แค่นายโพสต์มันก็เพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ รีบประกาศให้เป็นทางการ แจ้งให้แฟนๆของนายรู้ด้วย ประกาศว่านายมีเจ้าของแล้วจะได้ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวอีก อย่าลืมแท็กพูดถึงหวังเจรุ่ยด้วยทำให้เขาโกรธไปเลย นี่ก็ยังคงเป็นตำนานกู้อีหมิงจอมเผด็จการที่ฉันรู้จักอีกเหรอเนี่ยทำไมเขาถึงเปลี่ยนใจตอนนี้ล่ะ มาพบหน้าพ่อแม่อย่างเป็นทางการ แล้วก็กลายเป็นเกย์วิ่งหาความรักเนี่ยนะ เฮ้ยช่างเรื่องนั้นไปเถอะ เดี๋ยวฉันแชร์ให้ก็ได้ ไม่งั้นหลินเป้ยเอ๋อไม่เห็นขึ้นมาคงจะไม่โกรธแน่ๆเรารู้เหรอ ฮัลโหลเรารู้ ฉันเลิกแล้ว ฉันจะเลิกทำทุกอย่างแล้ว ฉันอุตส่าห์เป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัท แต่ชื่อเสียงของฉันก็พังทลายลงในชั่วพริบตา ฉันจะลาออก ฉันขอลาออก เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทเหรอ นายพูดอะไรนะกู้อี้หมิง นายเป็นตัวตั้งตัวแทนบริษัทเลยนะ จู่ๆวันหนึ่งนายก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเขาจะแบนศิลปินที่ไม่ดีอย่างอีเปยและกู้อี้หมิงโดยเด็ดขาดเลย เว็บมาสเตอร์ประกาศจากชุมชน ศิลปินกู้อี้หมิงและอีเปยถูกห้ามให้ปรากฏตัวอย่างสาธารณชน รวมถึงภาพยนตร์ซีรีส์ทีวีและโฆษณา เนื่องจากอาจส่งผลเสียต่อสาธารณชน ตอนนี้เว่ยปัวกำลังไปกันใหญ่แล้ว ได้รับความนิยมสูงสุดซะด้วย อย่าโกรธเลยนะ โกรธเหรอ ฉันไม่ได้โกรธเลย ฉันอยากจะรีบไปที่บ้านนายเพื่อแสดงความยินดีกับนายด้วยซ้ำ ขอแสดงความยินดีกับกู้อี้หมิงนะ ที่โดนแบนแล้วนะ เรื่องมันแตกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ใครบอกให้พวกนายสองคนทำตัวโดดเด่นขนาดนี้ล่ะ นี่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วไม่ใช่หรือไงเนี่ย โทรศัพท์ของบริษัทก็มีสายเข้าจนจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย เดิมทีฉันก็ยังให้อีเป่ยกลับมาอีกครั้งกับเรื่องเพื่อนบ้านจีนนะ แต่ตอนนี้ความคิดเห็นกลับแตกต่างออกไปเป็นสองขั้ว มีทั้งคนคิดว่าการแสดงของอีเป่ยดี และพวกเกลียดกลัวคนที่รักร่วมเพศก็โต้เถียงกันอย่างดุเดือดด้วยล่ะ และโรงภาพยนตร์หลายแห่งก็ได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายโดยตรงเลย แล้วก็นะกู้อีหมิง ภาพยนตร์ทั้งหมดที่ตั้งใจจะถ่ายในช่วงครึ่งปีหลังถูกระงับด้วย และผู้ผลิตได้ส่งทนายความหารือเรื่องการชดเชยค่าผิดสัญญาด้วยนะ ฉันไม่สามารถจัดการความวุ่นวายนี้ให้กับนายได้แล้ว ไม่ใช่มันเป็นเพียงแค่ค่าเสียหายนิดหน่อยเองเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเงินสักหน่อยนี่เอ๊ะนี่คือสิ่งที่มนุษย์เขาพูดกันใช่ไหมเนี่ยยังไงก็ตามเรารู้ ฉันขอถามอะไรหน่อยนะ หลังจากที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น โกเซิงหลี่คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมนายไม่สบายใจเรื่องนี้งั้นเหรอ โกเซิงหลี่ถูกไล่ออกจากสถานีโทรทัศน์ไหเชิงไปแล้ว ทันทีที่เขาออกอากาศ เมื่อข่าวการที่เขาเบี่ยงเบนจากบท และทำให้เกิดอุบัติเหตุในการถ่ายทอดสดแพร่กระจายออกไป สถานีโทรทัศน์อื่นๆก็ไม่กล้าใช้เขาแล้วล่ะหลังจากที่ทำงานหนักมาหลายปีเขาก็ได้ทำลายอาชีพของตัวเองอย่างสิ้นเชิงเพราะเหตุการณ์เพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นด้านนอกสถานีโทรทัศน์ไห่เชิงถ้าไม่มีแกฉันคงไม่โดนไล่ออกหรอกเนอะถึงแม้ว่าฉันจะทำหน้าที่ได้ดีก็ตามแกมันตัวซวยคุณลุงครับเรื่องนี้ผมไม่รับผิดชอบนะครับผมก็แค่ขอให้คุณลุงสอนบทเรียนให้กับหวีเป่ยเท่านั้นนะจะมาโทษผมแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับรู้สึกดีจังมันเป็นความผิดของเขาเองนั่นแหละแต่ยังจะไม่น่ามาสะใจคนอื่นอีกเหรอนายควรคิดก่อนว่าจะทำยังไงกับเรื่องของนายแล้วก็หวีเป่ยก่อนไหมโอเคไม่ต้องกังวลไปหรอกปล่อยให้ฝ่ายกฎหมายของบริษัทดูแลเรื่องการรับรองและสัญญาภาพยนตร์ที่เรามีฉันจะช่วยให้บริษัทได้ร่วมงานกับ สองสาม แห่งสัญญาทั้งหมดอยู่ในลิ้นชักสำนักงานของฉันนายสามารถมอบให้กับผู้มีความสามารถใหม่ในบริษัทที่มีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ให้ได้ฝึกฝนคอยดูแลพวกเขาให้ดีเพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์และฝึกฝนทักษะการแสดงของพวกเขาให้ได้ด้วยนะแล้วนายล่ะฉันอาจจะพักสักพักหนึ่งถือว่าเป็นการเกษียณอายุก่อนกำหนดก็แล้วกันเออเอาเถอะฉันก็จะจัดการกับนักข่าวก่อนฉันเดาว่ายังมีการต่อสู้ที่ยากลำบากที่จะต้องต่อสู้นั่นก็คือเรื่องทั้งหมดแม้ว่าเหล่าหลูจะร้องออกมาแล้วว่าเขาต้องการลาออกแต่เขาก็ยังคงช่วยกู้อี้หมิงทำความสะอาดความยุ่งวุ่นวายนี้ด้วยความเต็มใจอยู่เสมอเลยนะฉันไม่เคยคิดเลยว่ากู้อี้หมิงจะมาเกษียณอายุงานเร็วขนาดนี้ แบบนี้ฉันก็ต้องเกษียณด้วยไม่ใช่หรือไงเนี่ยยังไม่ได้เริ่มดังเลยนะเว้ย นี่มันเป็นประกาศทางการอะไรวะเนี่ยจับมือกันแบบลับๆมันดีไม่ใช่เหรอตอนนี้ก็คงจะเป็นบทเศร้าของชีวิตอีกแล้วสินะนี่กู้อี้หมิงเราจะทำยังไงต่อไปดีจะทำยังไงต่อไปเหรอก็แค่เลิกแสดงไงฉันเพิ่งจะเข้าวงการมาเองนะแล้วก็เกษียณแล้วเหรอเนี่ยอาชีพนี้มันสั้นขนาดนี้เลยหรือไงไม่ฉันอยากต่อสู้กับชีวิตฉันต้องการที่จะสู้อยากให้คนต้องมาจับผิดแล้วก็ได้รอกินอาหารจากรัฐบาลอีกเหรอฉันจะไม่สู้อีกต่อไปแล้วก็ได้ฉันจะเข้าไปที่เว่ยป๋อแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของฉันต่อสาธารณะบางทีเขาอาจจะปล่อยฉันไปก็ได้ช่างมันเถอะนะเราก็สามารถหาเงินได้แม้ว่าเราจะไม่ได้กลายเป็นคนดังก็ตามมีผู้มีความสามารถสูงในทั้งสามร้อยหกสิบอาชีพอยู่นะก็ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะสู้ต่อไปละมั้งกู้อี้หมิงเราไปส่งอาหารกันมาไม่หรอกเรายังเด็กแล้วก็แข็งแรงเรายังควรจะกวาดถนนได้อยู่นะงั้นกู้อี้หมิงเราไปขับรถรับส่งดีมากขับรถโดยสารนะขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ได้ยังไงเล่าถ้างั้นก็ไปสวนสนุกแล้วก็ร้องเพลงขอทานกันเถอะอ๋อนั่นฟังดูเยี่ยมเลยแล้วฉันจะถือชามที่แตกเอาไว้รอรับเงินแล้วกันนะ บ้าเอ้ยเราสองคนนี่ช่างหน้าตาดีชะมัดเลยอะ ตอนนี้เราก็มีเวลาเพิ่มมากขึ้นและสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้นะ กูอีหมิงเป็นคนที่ขยันขันแข็งไม่ได้รีบร้อนเลยในครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นะจริงๆแล้วฉันเคยคิดถึงวันนี้มานานแล้วล่ะ แต่ฉันไม่เคยคิดจะเสียใจเลยนะเด็กน้อยฉันตั้งใจจะพักผ่อนจริงๆแม้ว่าเราจะเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนแต่เราแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยเพราะว่างานแล้วก็เสียเวลาไปมาก แต่ตอนนี้ฉันว่างแล้วนะฉันอยากใช้เวลาอยู่กับนายให้มากขึ้นแล้วก็ชดเชยเวลาที่เราเสียไป กูอีหมิงก็นะเราก็คืนดีกันแล้วนี่ถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันใครจะไปทนได้ล่ะถ้าไม่ได้เจอทุกวันคงจะตายแง่ๆสิไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะมาถึงจุดที่ได้เจอคุณพ่อกับแม่น่าสินะกูอีหมิงฉันยังรู้สึกเหมือนกับว่าถูกลอตเตอรี่อยู่เลยนะทั้งๆที่ฉันยังไม่หายดีเลยใช่นายได้รางวัลแจ็คพอตด้วยล่ะ แหมไม่คิดจะถ่อมตัวเลยหรือไงเนี่ยเอาแต่ยอตัวเองอยู่นั่นแหละ นายลองพูดความจริงมากับฉันสักสองสามเรื่องหน่อยได้ไหมว่านายตกหลุมรักฉันตั้งแต่เมื่อไหร่นายชอบอะไรในตัวฉันนายไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ คำถามนี้ก็ดีอยู่หรอกด้วยฮอร์โมนอันแรงกล้าที่กู้อีหมิงหลั่งออกมาเมื่อเขาไม่มีทางสู้ผู้ชายหรือว่าเกย์คนไหนจะไม่รู้สึกหลงไหลล่ะคำตอบนี้มันก็ดูแปลกๆไปหน่อยนะมันทำให้ฉันดูไม่ค่อยดี ไม่เป็นไรขอพูดอะไรใหม่ๆแล้วก็โรแมนติกหน่อยละกันนี่ นายยังจำภาคเรียนแรกของวิทยาลัยของเราได้ไหมวันหนึ่งนายไปแข่งบาสเกตบอลให้กับทีมโรงเรียนฉันกำลังเดินผ่านสนามบาสเกตบอลระหว่างทางไปห้องสมุด และฉันบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขอให้ฉันเอาน้ำมาให้นายนะจำได้สิจริงๆแล้วฉันก็คือผู้หญิงคนนั้นเองนั่นแหละ ก็นะจริงๆแล้วก็ไม่มีผู้หญิงอยู่เลยนะฉันเป็นคนให้น้ำกับนายฉันก็อยากเห็นนายหายใจหอบแรงๆแล้วก็วิ่งเร็วบนสนามนะ สุดยอดไปเลยสุดยอดฉันเข้าใจแล้วล่ะนายหมายความว่าไงอะจริงๆแล้ววันนั้นฉันเห็นนายไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อน้ำแล้วก็ตรงไปที่สนามกีฬาเลยนะเห็นแล้วแต่กลับไม่พูดอะไรเลยเหรอเก็บมันเอาไว้เป็นความลับแบบนี้รู้สึกดีขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ยฉันไม่คิดเลยว่านายจะเป็นโกอี้หมิงแบบนี้ฉันเพิ่งกลับมาถึงประเทศจีนฉันคิดว่ามีมิตรภาพในจีนนั้นเรียบง่ายและจำกัด และผู้คนก็มักจะใจดีกับพี่น้องของตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะขอโทษฉันมันเลยโกอี้หมิงนายเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเพราะนายไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวที่เอาน้ำมาให้ฉันยังมีคนเอาอาหารแล้วก็ผลไม้มาให้ฉันด้วยฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมากในตอนนั้นและ รู้สึกว่ามิตรภาพในประเทศของเราบริสุทธิ์และจริงใจมากละ เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยฉันไม่ได้สังเกตเลยว่ามีคู่แข่งมากมายขนาดเนี้ยและกูอีหมิงนายกล้าได้ยังไงไปเรียกร้องความสนใจให้กับคนอื่นนะลองคิดดูดีๆสิตอนที่เราเซ็นสัญญาแต่งงานกันแต่ไม่ได้ให้คำสาบานอะไรเลยเหรอเพราะงั้นนายมันเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่สิตอนนี้นายต้องสาบานกับฉันมาเลยนะสาบานสิว่านายจะอยู่กับฉันตลอดไปหากนายกล้าทรยศฉันนายจะต้องอยู่คนเดียวและสูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งหมดและจะไม่มีเรื่องบนเตียงตลอดชีวิตเฮ้ย โทษมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอโอเค ฉันสาบานว่าหลังจากนี้ไปถ้าฉันจากนายไปฉันจะต้องดูแลตัวเองให้ดีทุกวันเย้ ทั้งๆที่นายก็ขอให้ฉันสาบาน แต่ว่าตัวนายเองกลับไม่อาจอดทนที่จะออกสู่โลกภายนอกได้งั้นเหรอจะจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง นายบอกเองว่า เดี๋ยวนะกู้อี้หมิง ใช้คำสาบานไว้แล้วว่า ฉันจะอยู่ห่างจากคนอื่นไม่กี่คนหรอกนะ ลาก่อนนะ พี่สองและพี่สาม ลาก่อนหวังเจียรุ่ย ลาก่อนพี่ชายกู ลาก่อนพ่อกู ลาก่อนเสี่ยวไป ลาก่อนหวังเกิงซั่ว เหล่าหลู เขาไม่นับใครอีกอะใครก็ตามที่อยู่ที่นั่นนั่นแหละ บอกฉันมาสิ ว่านายไม่ต้องการฉันแล้วเหรอ อะไรของนาย แต่ช่างเถอะ ใช้ได้แล้ว ช่วยอธิบายหน่อยสิว่าคำว่าช่างเถอะมันหมายความว่าไง มันแปลว่า ทนไม่ไหวแล้วไง เพราะงั้นไม่ว่านายจะทำอะไร ฉันก็หวังว่านายจะทำแม้ว่าคนอื่นอยู่ข้างๆนาย จะไม่ใช่ฉันก็ตามนะ กู้อี้หมิง ถ้าฉันได้กู้อี้หมิงมาในชีวิตนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่า แม้ว่าฉันจะถูกแบนก็ตาม